สวัสดีครับ ผมชัชชาติ สิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับ จริงๆแล้วความหลากหลายมีหลายมิตินะ ไม่ใช่เป็นศูนย์หรือหนึ่งทุกเรื่องเนี่ยมันจะมีความเป็นเฉดสีหรือว่าเป็นสเปกตรัมเรื่องเพศก็เหมือนกัน แต่ก่อนเราจะนึกว่าเพศคือมีแค่หญิงหรือชาย มันมีความหลากหลายมันมี LGBTQ+ เพราะจริงแล้วกรุงเทพเป็นเมืองความหลากหลาย ไม่ใช่เฉพาะเรื่องเพศ แต่หลาย ๆ มิติเมืองนี้ต้องเป็นเมืองที่ยอมรับความแตกต่าง ความหลากหลาย แล้วก็อยู่ด้วยกันได้โดยไม่มีความขัดแย้งสำคัญที่สุดคือคนต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ความแตกต่างหลากหลายนี้ ไม่ทะเลาะกันเข้าใจจิตใจซึ่งกันและกัน แล้วผมว่าเมืองจะเป็นเมืองที่อยู่กันอย่างมีความสุขครับ
ยุทธนา ลอพันธุ์ไพบูลย์นะครับ เป็นทั้งผู้กำกับแล้วก็เป็นผู้จัดละครด้วยละครเรื่องที่เพิ่งผ่านไปที่เราดูกันก็คือคุณหมีปาฏิหาริย์นะครับ มุมมองที่มีต่อ LGBTQ ในสังคมไทยก็ต้องนับว่าณพศนี้แล้วเนี่ยดำเนินชีวิตร่วมกันในสังคมได้แบบคนปกติทั่วไปทุกๆอย่าง เพราะฉะนั้นการเป็น LGBTQ ในพศนี้ใช้ชีวิตสบายขึ้น LGBTQ กับผู้ชายกับผู้หญิงสามารถจะมีความสุข สามารถจะร่าเริงชายชายหญิงหญิง หรือแม้แต่ทรานเราก็ใช้ชีวิตร่วมกันได้ดี เพราะฉะนั้นบอกว่ามุมมองของ LGBTQ ในสมัยนี้กับสังคมไทยเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก
สวัสดีครับ ผมเฟรมชวินนะครับ เป็นศิษย์เก่าจากวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม สาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิตอลครับผม คิดว่าไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์นะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็แล้วแต่จะเป็นชายหญิงหรือว่าเป็นหญิงหญิงหรือว่าชายชายเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดนะครับผมรู้สึกว่าในทุกวันนี้เนี่ยสังคมมีการเปิดรับและมีการยอมรับมากขึ้นนะครับผมก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยช่วยกันเป็นพลังนะครับ เป็นกระบอกเสียงเพื่อส่งออกไปให้รู้ว่าสู้ๆครับ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับ
สวัสดีครับ ผมแซนสุวพงศ์นะครับผมศิษย์เก่าจากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับแจ้งอยู่ทางช่อง 3 ครับ ถ้านับผมเนี่ยเป็นคนที่เล่นมาแบบหลายเรื่องนะ หลายเรื่องตั้งแต่ในเรื่องของ บังเอิญรักเองนะครับแล้วก็มีเป็นใบไม้ที่ปลิดปลิว YRU เองก็อยู่ในทางของซีรีส์วายมาตลอดครับผมปัจจุบันก็มาเป็นผู้จัดแล้ว เอาจริงๆเราดีใจนะครับที่เราเป็นส่วนหนึ่งที่ได้เป็นคนที่เหมือนกับว่าได้นำเสนอได้เรียนรู้ตัวละครคือผมจะชอบแบบว่าเหมือนกับคุยกับตัวละครเราได้รู้ว่าสิ่งที่เขาคิดคืออะไร เรารู้สึกดีใจมากที่เราเป็นส่วนหนึ่งได้นำเสนอทำให้หลายๆคนได้เห็นภาพของ LGBTQ+ มากขึ้น